สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวครูสิพามาเลาะสวน เราจะมาเก็บอุปกรณ์เพื่อไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวครูแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิปต่อๆไป ในสวนของเฮา ก็บ่ได้อึดแต่น่าอยากน่ากินพี่น้อง ต้น หมากกระถิน ต้นหมากกระถินก็มีต้นเดียว เราจะเอาลงไปกินกับแกงหน่อไม้ เราจะเลือกเอาตัวตำมันหรือว่าตัวพอดีกิน หลัง หลังจากที่ว่าเราเอาหมากกระถินแล้วแล้วเนาะเราก็มาเก็บ หมากผักใส่ที่มันเกิด ที่มันเกิดแคมขอกหัวแหละในสวนเรา เราก็จะมาเก็บเอาเราก็จะเลือกเก็บเอาหมาก หมากพอดีแกงอะไรพี่น้องเราไปเราก็จะเลือกใส่เอา มันก็มีหลายภูมิอยู่ นอกจากภูมินี้แล้วเราก็จะไปหาภูมิใหม่ มาเบิ่งอีกจุดจุดหนึ่ง อันนี้ก็มีผัก ที่สาวครูปลูกไว้ ผักใบแมงลักแต่บ้านเฮาเอิ้นว่าใบอีตู และความจริงน่ะปลูกข้างหมกบวบได้พี่น้อง แต่ว่าผักผักใส่หรือว่าหมากสไลด์หาขึ้นเต็มหนึ่งเฮาก็สิมาทำการเก็บ นั่นแหละ เฮาก็จะเก็บเอาเนาะ เฮาก็จะเก็บเอาเพื่อไปใส่แกงหน่อไม้นั่นแหละ จะเบิ่ง หมกบวบก็บ่มี มามื้อก่อนยังว่าเห็นหมกบวบอยู่ เฮาก็สิเบิ่ง หาตามนี่แหละพี่น้องผักใส่ก็งามงาม หมากตัว หมากตัวมันแก่แล้วก็มีหมากตัวมันแก่แล้วเฮาจะบ่เอาเฮาปาให้มันหล่น หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เออไฟอยากมาเก็บเอาเด้ออยู่สวนสาวคู่นี่แหละ นอกจากปลูก อันนี้เกิดเองเนาะผักใส่ สาวคู่ก็ปลูกหญ้าไปให้งัวในอ้อมแอมบริเวณ อ้อมแอมบริเวณสวนนี่แหละ มันเกิดเองลามงามงามพี่น้อง เอามาเบิ่งแถวนี่ ขอแค่ใจหัวหันแหละเนาะ นอกจากหมากผักใส่ที่เกิดเองแล้วเฮาก็คือมันมีมะเขืออึกหรือว่ามะเขือคุณ เฮาก็เก็บเมื่อสันตัวมันสุกพอดี อย่างคนอื่นมาเห็นเพื่อเฮาเอามา เฮาเอาเมื่อใบใส่ตำหุงเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาแสบเลยเกิดเองสุกแล้วสุกแล้วเฮาก็ เฮาก็เลี้ยงหน่อยนึง เฮาก็เก็บเอาละว่าข้างๆกันนั่นแหละกับผักใส่ นอกจากเฮามาเก็บหมากผักใส่หรือว่าเครื่องใส่แกงหน่อไม้ได้เนาะฟาร์มอบอื้อ นี่เด้หน่อไม้อยู่สวนสาวคู ยามนี้ ยามนี้ก็หลายแน่น้อยหนึ่ง จนยาวนำเลย ยามนี้ก็จะหลายๆนี่ หน่อไม้ก็ พอได้แกงพี่น้อง นั่นเด้แต่มันอยู่ไกลบ้านเนาะมันก็ออกแต่หัวปี กินน้ำบ่ทันมันก็ยาวเอาไว้ให้เป็นลำถ้าเป็นลำเราก็เอาไว้ ตัดไปล้อมหัวล้อมห้างหั่นเลยพี่น้อง บรรยากาศสวนสาคูสวนหญ้า พูนงัวก็สองตัว งัวก็ปล่อยกินตามอำเภอใจ ลูกกินแล้วก็นอน สวนหญ้าสาคู แต่ก่อนก็หดแต่ว่ายามนี้บ่ได้หดปล่อยงัวกินเลย นอกจากเราเก็บหมากผักใส่แล้ว เราก็มาเก็บใบยะนางได้พี่น้องใบพี่นางก็เกิดแถวนี้แหละ อันนี้คือใบยะนาง อ่ะเราก็มาเบิ่งแค่หัวอีกข้างหนึ่ง เบื้องนี้หมาก หมากผักไทรหรือว่าหมากมะระ ก็จะงามกว่าหม่องอื่นเนื่องจากว่ามันได้รับแสงแต่ก็มี แคมคันหัวเนาะ ไกลๆของแหวะเพิ่น ก็มีขี้แบะ อ่ะ ไปใส่เลยพี่น้อง <laughs> สาวผู้เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ ตกหอดลุมละเก็บเอาคือเก่า มาฟังนี่ก็จะงามเลย เกิดการเกิดเกิดตามแคมหัวนี่แหละ เราก็จะมาเก็บได้แบบนี้ หมากบักไงพี่น้องหมากนี่ เก็บไปเก็บมาซาคู่กะเห็นหมากไง อาจจะเป็นหมาก หมากผักใส่ใหญ่เนาะ ส่วนข้างนี่อะไร หรือว่ามันปนกัน ถ้าคู่ก็เก็บไปเรื่อยๆลามขึ้นกอหน่อไม้นี่ค่ะบริเวณผักสไลด์บ่ได้แบบนี้ ผักตำลึง หรือว่าผักตำนินบ้านเฮาหั่นแหละ ก็พอได้กินอยู่เนาะ แนวอยากแนวอยู่แนวกิน หน่อไม้หัวมัน อ่ะ หน่อไม้ เราจะไปเบิ่งฟางหมูอื้อบัดนี้ ขี้ง่วง แต่ว่าหน่อไม้ก้อนน้อยๆหาปลูกไปได้หาก็ปลูกปีกายนี่ เอามาเบิ่งฟางหมูอื้อบัดนี้ จักสิมีบ่บุ น้องไผ่ปลูกไว้ แหมสาวครูเก็บผักมือก็เด้อ ก็หน่อไม้ข้างนี้ก็ปลูกเนาะห้าก็ปลูกวางพี่กายนี่ แต่ว่าปีนี้ก็ออกวิทย์เลยแหละ มาเบิ่งบัดนี้ หมากตัวแห่ คิดว่าเสียไว้ตั้มเมียง มาทางนี้ งัวกินเกือบเบิดหยอด อ่ะใบแมงลักหรือว่าผักอีตูบ้านเฮา ปลูกกุ้งหุงใส่กะบ่ยัง เป็นหยังวะติ หันเดหันเด งัวตะโคง งัวตะโคง ปล่อยแบบบุฟเฟ่เลยสองตัวนี่ ในในแคมทวนกับชิมีหมากม่วง ต้นหมากม่วงหมากนาว แนวละเล็กแนวละน้อยหมากสีดา อ่ะ แปลงหน้า มาไถไว้ถ้าปลูกผักแต่ว่ายังบ่ทันละปลูก ผักแพรว ต้นหมากสีดาหมากฝรั่ง ต้นหมากม่วง ที่ว่าปลูกปลาไว้ก็มีหัวจิงไข่ แนวที่เขาปลูกไว้อยู่ไว้กินอะไรพี่น้อง ใบเตย สาวคู่ เอามาปลูกปลาไว้นี่แหละ ใบเตยผัก ผักหัวจิงไข่ก็มี ต้นบักฮุง แต่ว่าต้นบักฮุงที่ใหญ่แล้วก็มันก็บ่งามเลยเนาะเขาปลูกแต่ปีกายนี่ ต้นผู้ ตามไร่ตามสวนเบื้องนั่นก็มีผักค้าหรือว่าผักสะอมก็ไก่ แต่ว่าหากะตัด ไม้ขางเฮือนต้นหมากเฟือง อันนี้ต้นหมากนอดเครือหมากนอด หาก็เป็นหมาก เกินข้างเฮือนสวนก็ ล้างน้อยๆและเบื้องนี้ก็ นี่ที่ สาวครูปลูกไว้ก็ไม่ยัง ต้นบักฮุง ผัก ใบ ใบยังเนาะใบกะเพรา อันนี้ต้นบักฮุงก็ได้ อันนี้ก็มีใบขิงที่ห่อไว้สุป ต้นบักฮุงก็ง่วงกินน้ำเลยแหละ เห็ด สาวคูเห็ด น้ำมัก มักแบบธรรมศาสตร์ใส่น้ำพ้น พาใบหดหดพืชผักสวนครัว อ่ะเบื้องนี่ก็ก็หัวเชียงไข่ พืชผักต่างๆนั่นแหละ ใบแมงหลอกแมงลัก ความจริงปลูกหลายอยู่พี่น้องแต่บัด หัวเจะคองหันปล่อย ต้นหมากนาว ต้นหมากฮุงกินอีกเลย เกิดมาเมื่อวานนี้บ่ทันได้กินมาเมื่อนี้กินเรียบร้อย อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวเนาะ ผักหอมผักหอมรวมหรือว่าหอมลาบนอกจากหันก็ยังมีพวกบัวหั่นแหละ ที่ว่าเฮามักใส่อยู่ในครัวเฮือนเฮา น้องไฟแล้วก็สาวคู่ หรือว่าร้านกับมาปลูกไว้อันนี้ก็ หัวไก่ซับน้ำ ต้นบักฮุง มะเขือก็เป็นตะอีตูนอยู่ดอกเนี่ย แนมไปฟังเบื้องนั้นก็จะมีต้นมะม่วง บ่ทันละแล้วเนาะ เบื้องนะ มีขอกงัว ขอกงัวกับธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่แหละหอยสองตัว หานเฟืองกับบ่มีหลายเพราะว่างัวสองตัว มาเบิ่งข้างๆเฮือนก็มีใบตอง หน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะที่เฮาปลูกไปกินนั่นแหละ ลำมันเฮาจะไปใส่ลำใหม่ ไม่สั่งไฟธรรมดาแต่ไม่ได้ห่วงเฮาจะปลูก เฮาจะปลูกเพื่อกินยอดมัน อันนั้นก็ใบกีหูด สาวผู้ก็ปลูกมาเป็น สิบกว่าปีเลยแหละ ไปเลี้ยงน้องอ่ะ งอก็ปล่อย ปล่อยเลยเนาะ ใบตองก็เอาใบห่อใบมกหั่นแหละพี่น้อง เครื่องใส่ในครัวเฮือน ใบขี้หูดก็มีอยู่สามต้นที่ว่ามันใหญ่แล้ว ปลูกไว้กิน ไว้กินใบใส่ อันนั้นเป็นเฮือนสวนสาวคู่ได้ แต่ว่าร้านขึ้นมาอยู่เดี๋ยวนี้ เพิ่นขึ้นมาเลี้ยงเป็ดเออเพิ่นขึ้นมาเลี้ยงไก่ เฮาแนมขึ้นไปฮะ มากอกใบใส่เจียวได้พี่น้องฮะก็เป็นปีนี้ แคมแคมสวนนี่แหละนี่เด้ แคมแคมสวนแคมกอกล้วย แคมต้นม่วง อันนี้มะม่วงแก้มแดงหมากฟักไงอันนี้ อันนั้นก็เป็น มะม่วงมัน มีใบ ที่เกิดเองก็มีต้นมะเขียบเนี่ยเราต้นสองต้นเห็นไหมเนาะถือส่วนของว่ามันอาจจะบ่ได้เป็นโซนแต่เฮากะถ้ามันใหญ่หมองได้เฮาก็ไว้กินหมองนั่นหั่นแหละ มาฮอดนี้เนาะคลิปของสาวคู่ในมื้อนี้ก็จบ ก็จบเพียงเท่านี้แต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวคู่บันโศกไงในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคู่ ขอขอบใจขอกล่าวคำว่าสบายดี ลืมพี่น้องก่อนที่ไปก็มาเบิ่งเฮาจะมาเก็บอุปกรณ์ใส่แกงหน่อไม้ของเฮาเบิ่งก่อนเนาะ มีหมากบวบหมากหนึ่งหมากอื้อ แล้วก็หมาก หมากผักใส่ นี่แกจบเพียงเท่านี้แหละขอลาไปก่อนบ๊ายบาย